คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าถึงคลินิกทันตกรรม ที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยลึกของเยาวราชไหม คลินิกที่ว่ากันว่า รักษาฟันด้วยวิธีที่แปลกประหลาด และอันตรายถึงชีวิต
เรื่องราวนี้เริ่มต้นเมื่อสิบปีก่อน เมื่อมีข่าวลือแพร่สะพัดเกี่ยวกับคลินิกทันตกรรมลับ ที่ชื่อว่า เขี้ยวพิษ ว่ากันว่า หมอฟันที่นี่เชี่ยวชาญในการรักษาที่ล้ำสมัย
คลินิกแห่งนี้ตั้งอยู่ในอาคารเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ภายนอกดูทรุดโทรม แต่ภายในกลับตกแต่งอย่างหรูหรา ราวกับหลุดออกมาจากยุควิกตอเรีย ว่ากันว่า หมอฟันที่นี่ไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นทายาทของตระกูลที่สืบทอดวิชาอาคมมาแต่โบราณ สามารถรักษาฟันด้วยพลังไสยศาสตร์
เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้น เมื่อมีคนไข้หลายรายหายตัวไป หลังจากเข้ารับการรักษากับคลินิกเขี้ยวพิษ บางรายกลับมาพร้อมกับอาการแปลกประหลาด มีกลุ่มนักศึกษาแพทย์กลุ่มหนึ่งสนใจในข่าวลือนี้ พวกเขาแอบเข้าไปในคลินิกในคืนหนึ่ง และพบกับสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว พวกเขาพบห้องลับที่เต็มไปด้วยฟันของมนุษย์
พวกเขายังพบสมุดบันทึกของหมอฟัน ที่เขียนถึงพิธีกรรมอันน่าสะพรึงกลัว ที่ใช้ฟันของคนไข้ในการเรียกวิญญาณ
ระหว่างที่พวกเขากำลังสำรวจคลินิก หมอฟันก็ปรากฏตัวขึ้น เขาไม่ใช่คนธรรมดาอย่างที่พวกเขาคิดไว้ เขาดูแก่ชราและน่ากลัว ดวงตาของเขาเป็นสีแดงก่ำ
หมอฟันใช้พลังไสยศาสตร์ของเขาเพื่อสร้างภาพหลอนและทำให้พวกเขาหลงทางในคลินิก พวกนักศึกษาแพทย์พยายามหนีเอาชีวิตรอด ขณะที่พวกนักศึกษาแพทย์กำลังจะถูกหมอฟันกำจัด หนึ่งในนั้นได้สังเกตเห็นเครื่องรางโบราณที่วางอยู่บนโต๊ะ เขาคว้าเครื่องรางนั้นมาและโยนใส่หมอฟัน
เครื่องรางนั้นส่องแสงจ้า และทำลายพลังไสยศาสตร์ของหมอฟัน หมอฟันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และสลายหายไปในอากาศ พวกนักศึกษาแพทย์รอดชีวิตมาได้
ว่ากันว่าถ้าคุณได้ยินเสียงกรอฟันในยามค่ำคืน นั่นอาจจะเป็นเสียงของหมอฟันที่กำลังมองหาฟันซี่ใหม่ คุณคิดว่าเรื่องเล่านี้เป็นเพียงแค่เรื่องแต่ง หรือมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่